ครับทางรัฐมนตรีบลิงเคนนั้น ซึ่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐนั้นเยือนอิสราเอลในวันอังคารนะครับเพื่อเดินหน้าผลักดันให้มีการเจรจาหยุดยิงในสงครามกาซาอีกครั้งหนึ่ง และเปิดทางให้มีการส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเข้าไปในพื้นที่ความขัดแย้งมากขึ้น แล้วก็ต้องการที่จะลดระดับความรุนแรงในสงครามระหว่างอิสราเอลกับเฮซบอลลาห์ในเลบานอนด้วยนะครับในการเดินทางมายังตะวันออกกลางครั้งที่ สิบเอ็ด นับตั้งแต่ความขัดแย้งในกาซาปะทุขึ้นเมื่อตุลาคมปีที่แล้ว รัฐมนตรีบลิงเคนนั้นพบหารือกับนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอล แล้วก็เร่งเร้าให้ฝ่ายอิสราเอลนั้นจะทำข้อตกลงหยุดยิงเพื่อยุติสงครามในกาซา ซึ่งจะนำไปสู่การปล่อยตัวประกันทั้งหมด ซึ่งเชื่อว่ายังมีชีวิตอยู่ราว หกสิบ คนนะครับ รายงานระบุด้วยว่าทั้งสองคนหารือกันเป็นเวลาราว สองชั่วโมงครึ่ง โดยเนทันยาฮูกล่าวกับบลิงเคนว่าการสังหารผู้นำฮามาสยายาซินวาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั้นอาจส่งผลบวกต่อการปล่อยตัวประกัน และอิสราเอลยังสามารถบรรลุเป้าหมายในการยุติการปกครองของฮามาสในกาซาอีกด้วยนะครับ โฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐแมทธิวมิลเลอร์แถลงข่าวนะครับโดยบอกว่ารัฐมนตรีบลิงเคนนั้นได้พยายามกดดันให้เนทันยาฮูยินยอมที่จะเปิดทางให้มีการขนส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเข้าไปในกาซามากขึ้น โดยเฉพาะพื้นที่ทางเหนือที่มีการสู้รบรุนแรงรวมทั้งหารือเรื่องสันติภาพในระยะยาวของกาซานะครับ เนทันยาฮูและบลิงเคนยังได้พูดคุยถึงการต่อสู้ระหว่างอิสราเอลกับเฮซบอลลาห์ในเลบานอนที่มีอิหร่านหนุนหลังอยู่นะครับโดยเนทันยาฮูได้ระบุถึงความจำเป็น ของการผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในเลบานอน เพื่อที่ชาวอิสราเอลสามารถกลับสู่บ้านของพวกเขาในแถบตอนเหนือของอิสราเอล ซึ่งมีพรมแดนติดกับเลบานอนได้นะครับ แต่ก่อนที่รัฐมนตรีบลิงเคนจะได้เริ่มนั่งลงหารือกับฝ่ายอิสราเอล กลุ่มติดอาวุธเฮซบอลลาห์กล่าวว่ายังได้ยิงจรวดเข้าใส่ฐานทัพของอิสราเอลที่อยู่ใกล้เทลอาวีฟและเมืองไฮฟาขณะที่อิสราเอลเปิดเผยว่าได้ยิงสกัดจรวดทั้งหมดที่ยิงมาจากเลบานอนได้นะครับ กระทรวงสาธารณสุขเลบานอนรายงานด้วยว่าการโจมตีของอิสราเอลในวันอังคารใกล้ๆกับโรงพยาบาลหลักของรัฐใกล้กับกรุงเบรุตสังหารผู้คนไปอย่างน้อย สิบสาม รายและทำให้มีผู้บาดเจ็บ ห้าสิบเจ็ด คน โดยกองทัพอิสราเอลกล่าวว่าได้ยิงใส่เป้าหมายของเฮซบอลลาห์หลายจุดในเมืองหลวงของเลบานอน โดยหนึ่งในนั้นเป็นฐานทัพกลางสำหรับกองกำลังทางน้ำของกลุ่มติดอาวุธนี้ครับคุณทรงพจน์
ครับนอกจากที่อิสราเอลนะครับบลิงเคนมีกำหนดแวะเยือนอีกหลายจุดในตะวันออกกลางด้วยนะครับรวมถึงประเทศจอร์แดนในวันพุธเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเปิดเผยว่าเพราะยังไม่เกิดการหยุดยิงขึ้นได้จริงการหารือกับผู้นำโลกอาหรับจะเน้นการปรับเปลี่ยนข้อเสนอสำหรับวิธีการปกครองกาซาหลังความขัดแย้งยุติลงนะครับโดยฝั่งสหรัฐมีแนวคิดบางอย่างสำหรับแผนงานหลังสงครามจบลงที่จะนำขึ้นมาพูดคุยกับอิสราเอลโดยตรง นิมรอด โกเรน นักวิชาการอาวุโสด้านกิจการอิสราเอลจาก Middle East Institute บอกกับ วี โอ เอ ว่าช่องว่างระหว่างจุดยืนของอิสราเอลและฮามาสเกี่ยวกับเงื่อนไขหยุดยิงนั้นยังห่างกันอยู่มากนะครับ และแสดงความสงสัยว่าจะเกิดความสำเร็จด้านการทูตในการเดินทางเยือนครั้งนี้ของบลิงเคนได้จริงหรือไม่ ในวันอังคารนะครับ ฟิลิปเป้ ลัสซาลินี หัวหน้าสำนักงานผู้ลี้ภัยชาวชาวปาเลสไตน์ของสหประชาชาติ เรียกร้องให้มีการพักการสู้รบในทันทีแม้จะเป็นเวลาไม่กี่ชั่วโมงก็ตาม เพื่อให้ครอบครัวทั้งหลายในภาคเหนือของกาซาได้อพยพไปยังพื้นที่ปลอดภัย เขายังบอกด้วยว่าเจ้าหน้าที่ของ ยู เอ็น ไม่สามารถหาอาหาร น้ำดื่ม หรือยารักษาโรคได้เลยนะครับ ตอนนี้คุณรัฐพลครับ